อ้าวแล้วไอ้ดำอ่ะ อ่ะดำมาแล้วมาแล้วดำมาแล้วนี่ดำ
ตัดหน้าเลยนะ ขวาง
เนี่ยไอตัวนี้มาเอาไอตัวนี้มาเอาบ้านคนอื่นมาเอาทำไมไซบีเรียนร้านบ้านนั้นตลอด
นี่ไม่หมอมแมว
อ้าวไอวิลเลียมล่ะ
เรียกแวะฉี่
ไอ้นี่นี่ตลอด เดี๋ยวก็มาแวะต้นกล้วยนี้อีกอ่ะเดี๋ยวดู
ไว้ต้นกล้วยอีกที
อ่า
อะไรดำไปละไอวิลเลียม
ไม่แวะเว้ยไม่แวะเว้ย
อันนี้แวะเสา
นั่นนะพ่อมัน คนนั้นน่ะ พ่อมันจอดรถอยู่หน้าบ้าน แต่มันไม่วิ่งตามเลย มันวิ่งตามรถเรา